EP เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ศาลพิพากษาว่า เมื่อไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่สองรู้เห็นหรือคบคิดกับนอนเนน ในการใช้อาวุธมีดแทงผู้เสียหายที่หนึ่ง จำเลยที่สองย่อมไม่ต้องรับผิด ในผลของการกระทำของนอนเนน คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามหนึ่งห้าหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานอัยการ จังหวัดตรังโจทก์ นายจอจาน กับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสามตามประมวลกฎหมายยามาตรา แปดสิบ แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด สองร้อยแปดสิบแปด พระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตราสี่ เจ็ด แปดทวิ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองทวิ จำเลยทั้งสามให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยที่หนึ่งและที่สองมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตราเจ็ด แปดทวิวรรคหนึ่ง เจ็ดสิบสองวรรคสาม เจ็ดสิบสองทวิวรรคสอง ประกอบประมวลกฎหมายยามาตราแปดสิบสาม จำเลยที่สามมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า เดิม ประกอบมาตราแปดสิบ การกระทำของจำเลยที่หนึ่งและที่สอง เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายยามาตราเก้าสิบเอ็ด ฐานร่วมกันมีอาวุธปืนที่เป็นของผู้อื่นซึ่งได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับ ใบอนุญาต จำคุกจำเลยที่หนึ่งและที่สองคนละหนึ่งปี ฐานร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตจำคุกจำเลยที่หนึ่ง และที่สองคนละหกเดือน ฐาน พยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่น จำคุกจำเลยที่สามมีกำหนดหนึ่งปี ทางนำสืบของจำเลยทั้งสามเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กระทงละหนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด ฐานร่วมกันมีอาวุธปืน ที่เป็นของผู้อื่น ซึ่งได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย และ เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับใบอนุญาต คงจำคุกจำเลยที่หนึ่งและที่สองคนละแปดเดือน ฐานร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาต คงจำคุกจำเลยที่หนึ่งและที่สองคนละสี่เดือน รวมจำคุกจำเลยที่หนึ่งและที่สองคนละสิบสองเดือน ฐานพยายามฆ่า ฐานพยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่น คงจำคุกจำเลยที่สามมีกำหนดแปดเดือน ข้อหาอื่นนอกจากนี้ ให้ยกโจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าพิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่สองมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด อนุแปด เดิม ประกอบมาตรา แปดสิบสาม อีกกระทงหนึ่ง จำคุกสามปี ลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกสองปี เมื่อรวมโทษฐานอื่นตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้ว เป็นคง จำคุกจำเลยที่สองมีกำหนดสองปี สิบสองเดือน นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยที่สองฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ก่อนเกิดเหตุ ผู้เสียหายทั้งสองขับและซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ผ่านที่เกิดเหตุ ซึ่งจำเลยทั้งสามกับพวกกำลังเล่นน้ำสงกรานต์ ผู้เสียหายที่หนึ่งแสดงอาการไม่พอใจที่พวกของจำเลยทั้งสาม สาดน้ำใส่ตน ทั้งที่ห้ามแล้ว ต่อมาประมาณครึ่งชั่วโมง ผู้เสียหายทั้งสองขับรถจักรยานยนต์ผ่านที่เกิดเหตุอีกครั้งและถูกพวกของจำเลยทั้งสามเรียกให้หยุดรถแล้วมีปากเสียงกัน ก่อนพวกของจำเลย ทั้งสามรุมทำร้ายร่างกายผู้เสียหายทั้งสอง โดยมีผู้เสียหายที่หนึ่ง ถูกนายณัฐวุฒิจำเลยในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ สี่แปดแปดศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ของศาลชั้นต้น ใช้อาวุธมีดแทงหลายครั้ง เป็นเหตุให้ผู้เสียหายที่หนึ่ง ได้รับอันตรายสาหัสและผู้เสียหายทั้งสอง วิ่งหลบหนีไป ระหว่างเกิดเหตุมีเสียงคล้ายปืนดังสามนัด หลังเกิดเหตุ พนักงานสอบสวนไปตรวจที่เกิดเหตุ พบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายล้มอยู่ และตรวจพบปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอก ในที่เกิดเหตุจึงยึดเป็นของกลาง ผู้เสียหายที่หนึ่งได้รับบาดเจ็บมีบาดแผล สำหรับความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนของจำเลยที่สอง ไม่มีคู่ความฝ่ายใดอุทธรณ์จึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่สองว่า จำเลยที่สองกระทำผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้เสียหายที่หนึ่ง เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสหรือไม่เห็นว่า แม้นโจทก์ จะไม่ได้ตัวผู้เสียหายที่หนึ่งมาเป็นพยาน แต่ตามรายงานการตรวจชันสูตรบาดแผลผู้เสียหายที่หนึ่ง และตาม ภาพถ่ายบาดแผล ผู้เสียหายที่หนึ่งปรากฏว่า ผู้เสียหายที่หนึ่งมีบาดแผลที่ศีรษะด้วยพยานโจทก์ที่เห็น การรุมทำร้ายผู้เสียหายที่หนึ่งทั้งนายอิทธิพล และนายราเมศไม่ได้ระบุว่า พวกของจำเลยทั้งสามที่รุมทำร้ายผู้เสียหายที่หนึ่งด้วยการชกต่อยนั้นมีผู้ใด ใช้อาวุธอื่นนอกจากนายณัฐวุฒิที่เป็นผู้ใช้อาวุธมีดแทงผู้เสียหายที่หนึ่งหลายครั้ง จึงมีเพียงคำให้การชั้นสอบสวนของนายอิทธิพลนายราเมศ และนางสาว ณัฐธิชาที่ระบุว่า นายอิทธิพลเห็นจำเลยที่สองใช้อาวุธปืนตีศีรษะของผู้เสียหายที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้ง และนายราเมศกับนางสาวณัฐธิชาเห็นจำเลยที่สอง ถืออาวุธปืนยืนอยู่ริมถนนที่เกิดเหตุ แม้นคำให้การของพยานในชั้นสอบสวนของนายอิทธิพล และนายราเมศจะขัดกันกับคำเบิกความในชั้นพิจารณาก็ตาม แต่การให้การชั้นสอบสวนของนายอิทธิพลและนายราเมศ เป็นการให้การภายหลังเหตุเพียงห้าวันยังจดจำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ดี และเชื่อว่า ยังไม่คิดปรุงแต่งเรื่องที่เกิดขึ้นให้ผิดไปจากความเป็นจริง ทั้งยังสอดคล้อง กับคำให้การชั้นสอบสวนของนางสาวณัฐธิชาที่ให้การในวันเกิดเหตุว่า เห็นจำเลยที่สองถืออาวุธปืน ที่นายอิทธิพลและนายราเมศต่างเบิกความว่า ไม่เห็นจำเลยที่สองในกลุ่มที่รุมทำร้ายผู้เสียหายทั้งสองจึงน่าเชื่อว่า เป็นการเบิกความเพื่อช่วยเหลือจำเลยทั้งสามที่เป็นพวกของตนเองให้พ้นผิด แม้นบันทึกคำให้การในชั้นสอบสวนดังกล่าวเป็นเพียงพยานบอกเล่า แต่ตามตามสภาพลักษณะแหล่งที่มา และข้อเท็จจริงแวดล้อมของพยานบอกเล่านั้นน่าเชื่อว่าจะพิสูจน์ความจริงได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับสาม วรรคสองอนุหนึ่ง และน่าเชื่อว่าเป็นความจริงเสียยิ่งกว่าคำเบิกความในชั้นพิจารณา เมื่อพิจารณาประกอบรายงานชันสูตรบาดแผลของแพทย์ และภาพถ่ายบาดแผลของผู้เสียหายในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ สี่สี่แปดศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ของศาลชั้นต้น ซึ่งปรากฏบาดแผลที่ศีรษะของผู้เสียหายที่หนึ่งจำนวนหนึ่งแผล จึงสอดคล้อง คำให้การชั้นสอบสวนของนายอิทธิพลนายลาเมศ และนางสาวณัฐธิชาพยานโจทก์ จึงมีน้ำหนักมั่นคงรับฟังได้ว่า จำเลยที่สอง ใช้อาวุธปืนตีศีรษะของผู้เสียหายที่หนึ่ง ที่จำเลยที่สองนำสืบว่านั่งดื่มสุรากับจำเลยที่หนึ่งและที่สาม ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเล่นน้ำอันเป็นที่เกิดเหตุประมาณ ยี่สิบ เมตร และขณะเกิดเหตุจำเลยที่สองได้ยินเสียงดังผิดปกติจึงรุกออกไปดูและพาบุตรที่เล่นน้ำอยู่ มายังจุดจอดรถแล้วเดินทางกลับโดยมีนายจรัญน้องชาย ที่เดินทางไปที่เกิดเหตุด้วยกัน และนายสุนทรเบิกความสนับสนุน ซึ่งทั้งสองอ้างว่า ไม่เห็นเหตุการณ์ใดๆเพราะอยู่ในระยะห่างจากที่เกิดเหตุประกอบกับมีสิ่งบดบังสายตานั้น เป็นคำกล่าวอ้างเพียงลอยๆ ขณะเกิดเหตุมีทั้งเสียงอาวุธปืน การทะเลาะรุมทำร้ายกันและรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหาย ที่หนึ่งที่ยังล้มอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งขัดแย้งกับคำเบิกความของพยานจำเลยที่สองที่อ้างว่า ไม่เห็นเหตุการณ์ใดๆเลยจึงไม่น่าเชื่อถือ และไม่มีน้ำหนักที่จะหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์ ข้อเท็จจริงฟังได้ว่า จำเลยที่สองได้ใช้อาวุธปืนตีศีรษะผู้เสียหายที่หนึ่งในขณะที่พวกของ จำเลยที่สองรุมทำร้ายผู้เสียหายที่หนึ่ง เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ซึ่งเป็นคนละเจตนากับพวกของจำเลยที่สอง คือนายณัฐวุฒิ ที่ใช้อาวุธมีดแทงผู้เสียหายที่หนึ่งโดยมีเจตนาฆ่าผู้เสียหายที่หนึ่งอัน ถือได้ว่า มีการทำร้ายร่างกายรวม อยู่ในการกระทำของนายณัฐวุฒิด้วยก็ตาม แต่เมื่อไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า จำเลยที่สองรู้เห็นหรือคบคิดกับนายณัฐวุฒิในการใช้อาวุธมีดแทงผู้เสียหายที่หนึ่ง จำเลยที่สอง ที่สองย่อมไม่ต้องรับผิดในผลของการกระทำของนายณัฐวุฒิ ดังนี้ เมื่อพยานหลักฐานของโจทก์ฟังได้ว่า จำเลยที่สองเพียงใช้อาวุธปืนตีศีรษะผู้เสียหายที่หนึ่งเท่านั้น ประกอบกับผลการชันสูตรบาดแผลของแพทย์ ไม่ปรากฏบาดแผลที่เกิดจากการใช้อาวุธปืนตี คงมีบาดแผลเฉพาะถูกแทง ทั้งทางนำสืบของโจทก์ก็ไม่ได้ความว่า ผู้เสียหายที่หนึ่งได้รับอันตรายแก่กายจากการกระทำของจำเลยที่สอง การกระทำของจำเลยที่สองจึงเป็นความผิดเพียงฐาน ใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ตามประมวลกฎหมายยามาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่านั้น เมื่อโจทก์บรรยายฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยที่สองกับพวก ในความผิดฐานร่วมกันพยายามฆ่า ตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ประกอบ แปดสิบ ความผิดดังกล่าว ย่อมรวมถึงการ ใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจด้วย ถือได้ว่าการกระทำความผิดตามฟ้องรวมกันกระทำหลายอย่าง แต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้อยู่ในตัวเอง ศาลฎีกาย่อมมีอำนาจลงโทษจำเลยที่สอง ในการกระทำความผิดที่พิจารณาได้ความได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคท้าย ปัญหาดังกล่าว เป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ศาลฎีกามีอำนาจหยิบยกขึ้นวินิจฉัยได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสอง ประกอบมาตรา สองร้อยยี่สิบห้า ที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าพิพากษาลงโทษจำเลยที่สองฐานร่วมกัน ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนั้น ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยที่สองฟังขึ้นบางส่วน พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่สองมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด จำคุกหนึ่งเดือน ลดโทษหนึ่งในสามคงจำคุกยี่สิบวัน เมื่อรวมกับฐานอื่นตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้ว เป็นจำคุกจำเลยที่สองมีกำหนด สิบสอง เดือน ยี่สิบ วัน นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคเก้า กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบ ผู้ใด ลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไปไม่ตลอดหรือกระทำไปตลอดแล้ว แต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล ผู้นั้นพยายามกระทำความผิดมาตรา แปดสิบ วรรคสอง ผู้ใดพยายามกระทำความผิด ผู้นั้นต้องระวังโทษสองในสามส่วนของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม ใน กรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการ ต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ผู้ใด ฆ่าผู้อื่น ต้องระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคท้าย วรรคหก ถ้าความผิดตามที่ฟ้องนั้นรวมกันกระทำหลายอย่าง แต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้อยู่ในตัวเอง ศาลจะลงโทษจำเลยในการกระทำผิด อย่างหนึ่งอย่างใดตามที่พิจารณาได้ความก็ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ข้อกฎหมายทั้งปวง อันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์ แต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นมาว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้น มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสอง ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย หรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ อันว่าด้วยอุทธรณ์เหล่านี้ ผู้อุทธรณ์หรือศาลยกขึ้นอ้างได้แม้ว่า จะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบห้า ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วย คำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์ มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลมเว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้ง